สิ่งที่พี่สื่อสารกลับไปก็บอกเข้าใจนะว่ากังวล ผมเองก็เป็นลูกค้า AIA คนหนึ่งผมคงไม่ยอมครับ ถ้าวันหนึ่ง AIA ตุกติกกับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้ 4 ปี สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ ผมไม่ได้บอกว่าทำกับผมแล้วเคลมได้นะ แต่ผมยังไม่เคยเคลมไม่ได้ เคลมไม่ได้ในที่นี้ขึ้นอยู่กับกติกาของแผนประกัน เพราะแผนประกันมันมีดอกจันเยอะมากครับพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องดูว่าซื้อมะเร็งแล้วตายด้วยอุบัติเหตุหรือซื้ออุบัติเหตุแล้วตายด้วยมะเร็ง การเคลมการทำงานของแบบประกันมันทำงานต่างกัน ดังนั้นจึงเข้าใจว่าพี่ไม่ชอบ AIA แต่ในมองทางกลับกันสิครับทำไม Market Share ของ AIA ทำไมถึงเยอะ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกมาทำงานที่นี่ เพราะ Market Share ของ AIA คือเบอร์หนึ่ง แล้วก็อยู่มาแบบนี้เป็น 10 ปีแล้ว แล้วก็อยู่มา 80 กว่าปี แล้วคนส่วนใหญ่มักเสพดราม่าที่เคลมไม่ได้ แต่เราไม่ได้รู้final ของผลลัพธ์เลยนะครับว่าไส้ในเป็นแบบไหน ตัวแทนไปขายแบบผิดหรือเปล่า หรือไปตื้อง้อขอขาย วันนี้ผมเลยเข้ามาสู่อาชีพนี้เพื่อทำทุกอย่างให้ถูกต้อง การที่พี่จะซื้อกับผม ผมก็ไม่ได้บอกครับว่าพี่จะเคลมได้ แต่ถ้าพี่ทำทุกอย่างกับผมถูกต้อง ผมมั่นใจและด้วยเกียรติของผม ผมจะทำหน้าที่ให้ถูกต้องและเคลมให้ได้